ไม่ใช่ว่ายกยอคูโบต้าเพราะว่าผมใช้มามัน คือมันก็ไม่ได้เป็นอะไร คือรถเนี่ยมันต้องไม่เสียไม่อะไรมันต้องขุดได้ต่อเนื่องเพราะว่ากินชั่วโมงเขาใช่ไหมคนขับดีแสนดีแต่ถ้ารถเสียมันก็ไปกินชั่วโมงเขามันคือมันก็ไม่ดีนะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นขุดร่องขุดอะไรคือตัวเองผมเนี่ยก็เป็นคนรับเหมานะถ้าพูดถึงถ้าว่างจากรับเหมาเพื่อก็ ถ้ามีคนมาจ้างก็ ไปรับจ้าง ระบบเครื่องนี้ไม่เคยเสียผมก็เห็นที่แมคโครทั่วๆไปเขาก็เปลี่ยนอันนู้นเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนแท็กเดินเดินไปมันก็หลุดแต่อันนี้ผมซื้อมาเกือบ2 ปีมันก็ยังไม่เคยหลุด ก็ไม่รู้จะบอกยังไงมันก็ถือว่าดีอะนะดีเพราะว่าที่ใช้มาเนี่ย ก็ไม่ผิดหวังเพราะว่าผมเห็นเขาออกมาเนี่ยผมก็ไปออกตามเขาเนี่ยมันก็ไม่ผิดหวังนะที่ใช้คู่กันนะคือน่าจะแรงเท่าๆกันเนี่ย ของผมคูโบต้าของเขามันก็เป็นนู่นเป็นนี่เรื่อยนะ ของผมมันก็ไม่ค่อยเป็นนะ คือมันจะทำงานคู่กันไปไงใช่ของเขาเดี๋ยวจะแท็กหลุดมั่งเดี๋ยว สลัก เดี๋ยวอะไรเนี่ย ใช่มันมีปัญหาบ่อย ก็ถือว่าไม่เกเรเพราะว่า ผมก็ยังไม่เคยจอดซ่อมในระหว่างที่ไปรับจ้างนะ ไม่เคยจอดซ่อมให้เจ้าของงานเขาดูเขาจะได้ไม่ซีเรียสไงถ้าไม่งั้นเขาซีเรียสต้องหักชั่วโมง <laughs> อย่างผมทำตามผมต้องหัก15 นาทีไม่มีครับ มันก็ยังถือว่าทำ คือทำงานได้ตามปกติอยู่รถขุดคูโบต้าทนทานใช้นานจนลืมครับ